สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ การใช้หม้อหุงข้าวที่เราเคยใช้เนี่ยมาทำกับข้าวนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัก เมนูผักคือโดยปกติแล้วในทุกๆวันค่ะเพื่อนๆ คือในครอบครัวเรากับสามีค่ะ จะกินผักนะคะ จะทำเมนูผัก เป็นประจำทุกๆวันเลยค่ะ จะทำเมนูเกี่ยวกับผักอาจจะแบบเป็นต้มบ้างผัดบ้างนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผัดนะคะ ช่วงนี้ ก็เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาทำเมนูต้มตุ๋นนะคะ พวกต้มผักตุ๋นผักนี่แหละค่ะ เราจะใช้เมนูว่า legumbre นะคะ ในภาษาสเปนเนาะ จะเป็นเมนูฟังก์ชันที่เราจะใช้ทำกับข้าวในวันนี้ ทำกับข้าวในหม้อเนาะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าผักที่เราใช้มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆ ดูนี่ค่ะ อันนี้เป็นถั่วเราแช่เยอะมากนะคะ ถั่วขาวของที่นี่ที่สเปนเนี่ยค่ะ เอาถั่วขาวลงนะคะ อันนี้คือหัวหอมอะค่ะ ต้นหอมที่เราซื้อมา ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ สงสัยผักเยอะมาก เต็มหม้อแน่ๆ ต้นหอม แล้วก็อันนี้เป็นก้านของขึ้นช่ายนะคะ อันนี้เป็นใบอะไรไม่รู้ค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ชื่อภาษาไทยอะค่ะ พริกหวาน แครอท หัวไชเท้า อันนี้เราจะเรียกว่าผักโขมนะคะ เป็นชนิดเดียวกันกับผักโขม มะเขือเทศค่ะ แค่นี้ก็เต็มหม้อแล้วเพื่อนๆ เราอยากจะใส่ผักเยอะๆ อัดลงไปเลย เต็มเอียด เดี๋ยวผักอันไหนอ่อนๆเราค่อยเอา พวกหอมเนี่ยเอามาไว้ เพราะว่ามันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ มีสองขั้นตอน อันนี้เอาให้มันเละๆก่อน โอ้โห เต็มเลย ใส่ไปใส่ไป เต็มหม้อค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะใส่คนอร์ไปหนึ่งก้อนเนาะ เนี่ยค่ะ ใส่คนอร์ไปหนึ่งก้อน เดี๋ยวใส่เกลือหนึ่งช้อนเนาะ สักช้อน หนึ่งช้อนชาอีกครึ่งนะคะ เราจะใส่น้ำลงไป โอเคค่ะ น่าจะพอละ ปิดฝานะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูนะคะเพื่อนๆ เราจะมาเลือกเมนูนะคะ เมื่อเราก็จะมากดที่เมนูเนาะ ปุ๊บ อันนี้ยังไม่ใช่เมนูที่เราต้องการเนาะ เราก็กดไปอีกเนาะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ โอ้โน ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นพวกผัดย่าง อันนี้เป็นเมนูไก่ ไม่ใช่ อันนี้เป็นเมนูซุป ไม่ใช่นะคะ อันนี้อารสนะคะ ก็คือ อันนี้เป็นเมนูที่เราเคยหุงข้าวที่เราเคยทำวิดีโอค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเนี่ยค่ะ เขาจะเขียนว่า legumbre นะคะ legumbre พูดยากเนาะ ภาษาสเปนสำหรับเรานะ คนอื่นอาจจะไม่ยากค่ะ เราพูดภาษาสเปนไม่เก่งเลย พอไปวัดไปวาพอเข้าใจนิดๆหน่อยๆนะคะ ทีนี้เขาจะบอกเลยค่ะว่าเมนูนี้ใช้เวลา 28 นาทีนะคะ ส่วนข้างบนนี้นะคะ ที่มันเป็นขีด 3 ขีดนะคะ เขาจะบ่งบอกถึงเรื่องของการว่าจะเอาเละแค่ไหนนะคะ จะเอาอาหารที่เราใส่ไปข้างในเนี่ย ให้มันสลายตัวมากแค่ไหนเนาะ ให้มันนุ่มแค่ไหนนะคะ อันนี้เป็นเลเวล 3 เลยนะคะ ก็คือ 28 นาทีเนี่ยคือเปื่อยดีมากนะคะ ความเปื่อยเนาะ เราก็ใช้ตามที่เขาเอามาให้เลยค่ะ 3 ขีดเนาะ แต่ถ้าใครไม่อยากให้เปื่อยมาก เราก็กดออกได้นะคะ จะเลือก 1 ขีด 2 ขีดก็ว่าไปนะคะ อันนี้เราเลือก 3 ขีดนะ ทีนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็กดสตาร์ทเลยค่ะนะ เรามากดสตาร์ทเลยก็คือเริ่มทำงานนะคะ นี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องรอนะคะ เดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนต่อไปยังไม่เสร็จค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้มี 2 สเต็ปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารที่อยู่ในหม้อนี้นะคะ ไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ เราจะมาเปิดฝาหม้อกันนะคะ ก่อนที่จะเปิดฝาหม้อ เราต้องเปิดความดันไอก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถเปิดฝาหม้อได้ ถ้าเราไม่เปิดความดันออกก่อน เราก็จะเปิดฝาหม้อไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เริ่มลดลงลดลงลดลงแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้ น่าจะเปิดได้แล้วค่ะ มาดู โอเค เปิดได้แล้ว เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่เปิดความดันออกนะ เราก็จะเปิดไม่ได้ โอ้โห กล้องไม่ชัดเลยค่ะ ควัน จากความร้อนนะคะ เป็นไอจากความร้อนนะเนาะ นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอา พวกผักนะคะ ไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราต้องใช้หม้อเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราใช้กระทะ มันจะไม่พอค่ะ เพราะว่า เราจะทำเยอะมากแล้วจะได้สะดวกเนาะ มันจะได้ไม่ล้น เราจะเจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ทีนี้ก็จะมี ใบหอมหั่นนะคะ แล้วก็ พริกหวานค่ะ มะเขือเทศหั่นค่ะ เราจะใส่เกลือไป1ช้อนชา นิดนึง เพราะเกลือมันไม่ค่อยเค็มนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เราจะใช้ พริกไทย เราจะใส่พริกไทยไป นิดนึง แล้วอันนี้ เป็นผง เมล็ดผักชีค่ะ แล้วก็อันนี้ เป็นพริกปาปริก้านะคะพริกที่ไม่ค่อยเผ็ดอ่ะเป็นผง พริกที่ไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผงขนมปังนะคะ จะใส่เนื้อปลานะคะอันนี้ปลาขอดเนาะบ้านเราเรียกปลาขอด แต่ที่สเปนเขาจะเรียกบากาลาวนะคะ คลุกผัดผัดให้มัน นิดนึงสักนิดนึงนะคะ อันนี้น้ำซุปนะคะ เติมน้ำซุปลงไปหน่อย ทีนี้นะคะ เราก็จะเริ่มตัก ผักที่เราเตรียมไว้เนาะ เพื่อนๆดูนะคะว่า เนี่ยเมล็ดถั่วขาวเอ้ยเม็ดถั่วขาวอะค่ะมันเลยเนาะเปื่อยดีมากเลยค่ะ เราก็จะใส่ลงไปเนาะ เดี๋ยวเราจะเติมผักโขมนะคะลงไปหน่อยเพราะอันนี้มันสุกง่ายอะค่ะ อันนี้เป็นบรอกโคลีที่เราลวกเอาไว้นะคะ เมนูนี้เป็นเมนูผัก หลากหลายนะคะ แต่อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ส่วนผักที่อยู่ในหม้อนะคะเพื่อนๆ เราสามารถเก็บไว้ทำพรุ่งนี้อีกได้ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟเลยนะคะเพื่อนๆ เน้นผักค่ะ ส่วน ปลาถ้าไม่พอเราจะมีทูน่ากระป๋องแล้วก็ปลาซาดีนนะคะ แล้วก็สามารถใส่ได้ แต่เราจะเน้นผักนะคะ อันนี้ค่ะเพื่อนๆ